นี้นักกีฬาเทควันโดได้มา ร่วม ถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารนะคะ รายการที่เราไปแข่งขันนะคะ ของปีการศึกษา 2566 จนถึงปัจจุบันนะคะ จะมีรายการใหญ่ๆอยู่ 5 รายการ 1. รายการเทควันโดชิงแชมป์ภาคกลางต้านยาเสพติดครั้งที่ 9 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 ณ จังหวัดสมุทรสาคร ได้รับรางวัลดังนี้ 14 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง แล้วก็ถ้วยรางวัลคะแนนรวมชนะเลิศคลาสดีนะคะ รายการที่ 2 ออกเลขเทควันโดครับ 2023 เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2566 ณ ศูนย์การค้าธัญญาพาร์คศรีนครินทร์ผลการแข่งขัน 13 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน ถ้วยรางวัลคะแนนรวมชนะเลิศคลาสดี และถ้วยรางวัลคะแนนรวม All Class รายการที่ 3 บ้านบึงแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 12 วันที่ 29 เมษายน 2566 ณ เทศบาลเมืองบ้านบึง ผลการแข่งขัน 5 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน ถ้วยรางวัลคะแนนรวม All Class อันดับ 3 รายการที่ 4 DMG เทควันโดแชมเปี้ยนชิพ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2566 ณ ศูนย์การค้าโชดีซี ผลการแข่งขัน 10 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และถ้วยรางวัลคะแนนรวมชนะเลิศคลาสดี รายการที่ 5 อารีนาเทควันโดแชมเปี้ยนชิพครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ณ ศูนย์การค้าโชดีซี ผลการแข่งขัน 21 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน และถ้วยรางวัลคะแนนรวมชนะเลิศคลาสดีค่ะ
ทั้งหมดกี่รายการนะคะ
5 รายการค่ะ
5 รายการยอดเยี่ยมมากเลย พวกเราขึ้นมาเนี่ยสิ่งแรกที่ครูรู้สึกโอ้โหมันมีความไพเราะอะไรมันเขาแค่เนี่ยคือเสียงอะไรลูกเหรียญของนักเรียนโอ้มันน่าชื่นใจจริงๆนะแล้วก็ทุกครั้งที่ครูเปิ้ลอ่านมาเนี่ยเหรียญเราเยอะมากจึงทำให้ครูที่ได้ยินเสียงเหรียญเรานี้จะเห็นถึงความชื่นชมยินดีเป็นที่น่าภูมิใจมากๆแล้วก็ทุกครั้งสิ่งที่ได้มาคือถ้วยใหญ่ๆอย่างนี้ไอ้นักเรียนโชว์ขึ้นมาให้ครูดูหน่อยครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยครูรู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็อ่ะ ใครอยู่ปอเล็กที่สุดคือปออะไรคะเนี่ยปอหนึ่งค่ะปอหนึ่งยกมือสิคะโอ้ หนูชอบเหรอหนูเล่นเองหรือว่าคุณแม่ให้
พี่เล่น
อ๋อพี่เล่นหนูก็เลยเล่นปสองละคะ ไหนปสามนะคะโอ้โหเยอะสุดเลยปสามเยอะสุดอ่ะปสี่นะคะเยี่ยมมากเลยปห้าปหกมหนึ่งมีไหมโอ้แล้วมีถึงมอะไรมสองมีหรือเปล่าถึงมสี่เลยเหรอข้ามไป
มันไม่มี
เยี่ยมมากค่ะคือถือว่าแต่ละระดับค่อยๆไต่ขึ้นไปอย่างนี้แหละคือความยั่งยืนของนักกีฬาที่เรามีอยู่ทุกรุ่นแล้วก็ เขา ค่อยๆฝึกไปส่งต่อความสามารถนะแล้วน้องๆก็เห็นพี่เล่นก็มาเล่นนี่คือตัวอย่างที่ว่าอยู่ผมอยู่ด้วยน่าชื่นใจค่ะแล้วครูก็คิดว่าอย่างนี้หนูมันพัฒนาความเต็มที่ก็เดี๋ยวมีน้องคนอื่นมาเห็นโอ้พี่คนนี้ตัวเล็กๆเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรุ่นน้องมาเรื่อยๆน่าชื่นใจครูรู้สึกว่าภูมิใจกับพวกเราไม่น้อยกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่กับเรานะแล้วก็นักเรียนทำให้ดีที่สุดนะครับนะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทั้งหมดเป็นผลงานความสามารถของเราร่างกายก็แข็งแรงสติปัญญาก็ดีนะแล้วก็บวกความสามารถทำดีต่อไปลูกนะชื่นชมค่ะชื่นชมแล้วก็เป็นจุดที่นำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนด้วยครูก็อยากได้ยินเสียงไพเราะอย่างนี้ไปเรื่อยๆเสียงเหรียญของเราต้องแงงไปเรื่อยๆนะคะค่ะแล้วสุดท้ายอาจารย์ช่วงเดี๋ยวจะฝากนะคะแล้วก็อาจารย์ช่วงจะอธิษฐานเผื่อพวกเราด้วยนะเชิญค่ะ
ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับที่ทุ่มเทนะแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนก็ให้เรามีความภาคภูมิใจเลยแล้วก็อะไรนะพยายามต่อไปเพราะว่ามีอีกหลายระดับที่เราจะต้องไปนะแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณสำหรับผู้ปกครองที่เป็นแรงสนับสนุนนะครับเด็กๆรวมถึงโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณโค้ชของเรานะที่ทุ่มเทที่สุดเลยมาอยู่กับเราตลอดเวลาทั้งการฝึกซ้อมและการแข่งขันนะก็ขอพระเจ้าอวยพรในกีฬาเทควันโดของโรงเรียนนะครับที่จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆและเราก็ประกอบพระเจ้าด้วยกันทั้งหมดพนมมือลูก พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้เป็นวันของความชื่นชมยินดี
ขอเฮสักรูปหนึ่งนะครับพร้อมครับหนึ่งสองไม่ต้องมีเสียงอะไรนะครับยกมือขึ้น
1 2 3ไปเรื่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสองครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับโอเคครับท่านผู้ปกครองครับ